สวัสดีค่ะ รับชมตาชานรอบสองนะคะ ตาชานรอบสองเอาหนูนามาแจกยูทูบเบอร์ช่องไหนบ้างเนาะรอบสองนี่เนาะ รอบแรกไม่มีเรา มาประดามาแม่บุญทินไปใส่เมื่อเราบอก แม่บุญทิน ไปเฮ็ดหยังอยู่ เอิญเรามาก่อน เอิญมาเอากล่องมาไว้น้ำข่อยจะไปเอิญแล้วไป มา
ให้เขารับไปก่อน
ใครรับแทน
แล้วเขาจะให้
ให้หนูนาเนี่ยรับแทนนะ
ตัวเขาก็ได้ยินเสียงอยู่นะ หรือว่าเขาไม่ไปแล้ว
แอน โอ้อยู่โน่นเหรอ
เออได้ยินเสียงเขาอยู่ค่ะ
อยู่หน้าปู่
ตาเดลิเวอรี่ถึงที่เลยนะครับคุณตาชาญ
คุณตาคิดค่าบริการไหมคะ
นะครับ
ลูกสาวเขาไงสองคน
ประโยชน์ให้จำเลยกินไม่ได้ก็
นู่น
แอนจะให้ใคร
แล้วแต่แกจะให้เพื่อนเนาะ
เพราะว่า FC เขาสั่งมาให้แล้ว แล้วแต่แอนจะให้ใคร เขาฝากใครจะให้แอน แล้วไปให้เองเนาะ
กำลังมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็มาค่ะตา
ตกลงของผมมีสองใช่ไหม แล้วผล
ไม่พี่จะให้ใครก็ได้
ไปเมื่อกี้พ่อบอกว่าเห็นสามนะผม
ชื่อผมมีสามแหละ
แต่ว่าน้าฝนบอกว่าสองสองแล้วใครเขียนวะ ก็ฝนเขียนใช่ไหมวะ
แล้วทำไง
ก็แสดงว่า มันเขียนนะ
เอาตาตัดสินใจเลย
ตาก็ยังไม่ตอบว่าใครไม่ได้ ก็แบ่งเขาเดี๋ยวจะกลับไปถามน้าฝนใหม่
นี้ยังอีกเที่ยวหนึ่ง
กลับมา กลับมา นี่มี FC สั่งหนูให้แอนหนึ่งตัวแต่ FC ไม่รู้ว่า แอนไม่ได้แอนเป็นเจ แล้วแต่ใคร ให้พอลลี่เหรอ ให้พอลลี่ก็ได้
พี่แอนเขา
แอนรับไม่ได้
ใช่
ค่ะแล้วพี่แอนเขาจะมอบให้ ตั้ม
นี่ถูกเลยนะเรียบร้อยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้ช่างตั้ม
ค่ะแล้วก็ทีมงานค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
มอบให้กับคุณพอลลี่แทนนะครับ
เดี๋ยวจะมา
แอนไม่กิน
พ่อต้องคุยกับผมก่อน
ไม่กินอาหารธรรมดาครับกินแต่อาหารจืด
ครับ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 ขอบคุณครับ
ไม่กินเนื้อสัตว์นะครับ
ตา แอนจับ
ตาจะกลับไปถาม ไปดูรายชื่อเก่าๆไปมันจะมีรายชื่ออยู่แล้วใครยังไม่ได้ที่ใครได้โชว์ได้
แล้วตาจะจำได้ไหมล่ะคนไหนได้แล้ว
ก็จดไง
จดไว้แล้ว
เหรอ
มันมี ติ๊กไว้อยู่คนติ๊กไว้อยู่
เออ ถ้าไม่มีใครเนี่ยผมจะ โอนผลประโยชน์ให้แถวนี้นะ
ไม่เป็นไร ไม่มีใครก็รับก็โอนให้ใครก็แล้วแต่ลุงจิมมี่ทำนองนี้นะ ก็คงไม่เป็นไรเพราะว่าสั่งเขาสั่งให้ใหม่ก็ได้เนาะ เพราะว่า
เหลืออีกกี่ตัวครับเหลือกี่ออเดอร์ครับคุณตา
เหลือสี่
สี่
เหลือสี่เหลือสี่
โอเคนะครับคลิปของตาชาญไว้แค่นี้นะครับ
ปกติมัน17 17วันนี้ทำ 17ตัว
ตา ครบเวลาแล้วตาสามารถเอาไปลงได้เลย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้ลูกลงให้เลย โอเคครับ
เดี๋ยวตากลับไปก่อน
โอเคนะครับเหลืออีก2ออเดอร์นะครับ
อีกรอบนึงแล้วนะครับ
อ๋อ
ที่สอง
รอบที่สองก็มาแล้วนะ
ตาต้องมาอีกรอบนึงเหรอคะ
รอบหนึ่งเพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าซิดก็ยังไม่ได้
รอบต่อไปกี่ตัวคะตา
เขาให้มาสอง
สี่ตัว
รอบต่อไปสี่ตัวกำลังอบอยู่แล้วคะตา
อยากกินมากเลย
ใช่
น้ำลายไหลเลย
ลุงกิมมีสามเราไม่ต้องห่วง
คือ FC เขาให้แล้วถึงจะได้กินก็
เราได้ชิมแน่ๆลุงกิมมีสาม
ยังไม่เห็นแม่น้องแม่บี
แม่บีก็ได้สร้างแล้วง่าย
ค่ะ ตอนนี้ตาก็จะกลับบ้านนะคะ รอพบกับตาอีกรอบหนึ่งนะคะ เอาหนูมาแจก
รอบสุดท้าย
หนูอบโอ่งนะแต่ ตาหอมเมื่อกี้หอมมาดิ อ๋อ
ตาค่ะแปลรอบที่สามนะคะ
โอเคนะคะไลฟ์นี้เราชม ตาชานแจกหนูนาจริงๆนะคะ เป็นหนูนาฟาร์ม VIP ของนาแต่ แล้วก็ทำการอบโอ่งมาแจก ยูทูบเบอร์ตามออเดอร์นะคะตามรายชื่อที่ FC มอบให้ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เสียงก็ดังเนาะเสียงตัดหญ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ กดไลค์ให้แน่กดแชร์ให้น้ำกดติดตามพร้อมจ้า